สมุดรูปภาพเรื่องรามเกียรติ์เล่มนี้ รู้ได้ว่าเปนร่างเทียบสำหรับเขียนพระระเบียงวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ด้วยมีหนังสือจดหมายไว้ตรงตอนอาสาแลสั่งเมือง ว่า ข้างประตูฉนวนด้านตวันตกถึงมุมสามห้อง แต่การเขียนพระระเบียงนั้นได้เขียนมาถึงสามคราว คือ ในรัชกาลที่สามคราวหนึ่ง รัชกาลที่ห้าสองคราว สมุดร่างเทียบนี้จะเปนสำหรับคราวไหน พิจารณาดูฝีมืออันเขียนไว้สำส่อนในสมุดนี้ เปนเส้นดินสอเดิมของผู้ร่างก็มี เปนเส้นฝุ่นเดิมของผู้ร่าง เลือกเขียนเส้นแต่ตรงที่ชอบจะเขียนก็มี เปนเส้นฝุ่นฝีมือเด็กแรกหัดพยายามที่จะลงเส้นก็มี แลภายหลังสมุดได้ถูกลอองฝนเพราะเก็บไม่ดี เส้นลบเลือนไป ยังมีคนไม่เปนซ่อมเส้นฝุ่น แลลากรอยเส้นดินสอเสียบ้างอิกซ้ำหนึ่งด้วย แต่ถึงกระนั้นก็ยังรู้ได้ว่าเปนฝีมือช่างในรัชกาลที่สามร่าง เพราะ เค้าไม้เปนท่วงทีอย่างจีน บ้านเมืองเจือเก๋งจีน ปราสาทก็เปนอย่างวิมาน ล้วนเปนความนิยมในสมัยนั้น แลสมุดก็เปนชนิดที่ทำใช้ในรัชกาลที่สาม น่าจะเปนสำหรับเขียนคราวแรกในรัชกาลที่สาม แต่ไม่แน่แก่ใจ อาจจะเปนสำหรับเขียนคราวที่สองในรัชกาลที่ห้าก็ได้ ด้วยเวลานั้นช่างเก่าๆครั้งรัชกาลที่สามยังมีตัวเหลืออยู่มาก อาจจะเปนนายงานร่างกะให้เขียนก็ได้ แต่คราวหลังครั้งรัชกาลที่ห้านั้นไม่ใช่เปนแน่ เพราะคราวนั้นข้าพเจ้าทันเห็น พระอาจารย์ลอย วัดสุวรรณาราม พระอาจารย์แดง วัดหงส์รัตนาราม พระอาจารย์ยม วัดราชบูรณะ กับพระรอด เปนผู้ร่างทั้งสี่ชื่อนั้น ผู้ใดจะได้มีเทียบมาร่างหามิได้เลย คิดเอาที่ผนังนั้นเอง สำเนาทางดำเนินเรื่องก็ไม่เหมือนในสมุดนี้ แลฝีมืออาจารย์ทั้งสี่นั้น ข้าพเจ้าจำได้ ไม่ใช่ที่เขียนในสมุดนี้ ในการที่จะพยากรณ์ให้แน่ว่าสำหรับเขียนครั้งไหนนั้น ข้าพเจ้า รำลึกได้ว่าช่างที่ได้เขียนคราวที่สองยังมีตัวเหลืออยู่ คือ พระภิกษุศิลป์ วัดระฆังโฆสิตาราม กับหลวงเพศวกรรม เล็ก จึงได้ไปถามดู ได้ความว่าครั้งนั้น หลวงหัตถกิจบรรหาร บุตร เปนนายงาน หลวงหัตถกิจคนนั้นเขียนไม่เป็น เปนแต่มาพูดกับช่างกำหนดว่า ห้องนี้เขียนเมื่อนั้นเหมาราคาเท่านั้น ช่างก็ร่างแลเขียนตามชอบใจตนเอง ของใครก็ของใคร เรื่องจะต่อกันสนิทฤไม่สนิทก็ตามแต่จะเปนไป กำลังเขียนอยู่นั้น นายงานก็มาตรวจติบ้างอย่างเขลาๆ เช่น ช่างคนหนึ่งชื่อ นายตุ้ย เขียนปราสาทเปนอย่างวิมานแบบเก่า เช่นในสมุดนี้ ก็ถูกติให้ลบแก้ในที่สุด ช่างไม่ค่อยจะได้เงินค่าจ้าง เลยเลิกค้าง เขียนแล้วแต่สักครึ่งเดียว ความเหลวไหลเปนไปถึงปานนี้ เพราะเหตุดังนี้ในการที่จะพยากรณ์สมุดนี้ ก็เปนอันจะมีผิดไม่ได้ เปนร่างเทียบสำหรับเขียนพระระเบียงวัดพระศรีรัตนศาสดารามครั้งแรก ในรัชกาลที่สาม เปนมั่นคง จดหมายบันทึกไว้ ณ วันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ นริศ